สบายดี สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของน้องตุ๊กตาเด้อ ตอนนี้น้องเตก็เพิ่งเลิกเรียนนะคะ วันนี้เป็นวันที่เพิ่งเลิกเรียนก็คือวันจันทร์ใช่ไหมคะ หนูก็เลย ตอนนี้เวลาประมาณบ่าย 2 ครึ่ง เอ้ย จะบ่าย 3แล้ว ทีแรกอ่ะหนูกับพี่คิมว่าสิ หนูพูดบ่ค่อยแจ้งเลย หนูพูดไม่ค่อยชัดเพราะว่าหนูเป็นร้อนในตรงนี้ค่ะ เนี่ยหนูเป็นร้อนในตรงเนี้ยหนูกินแล้วโคตรที่จะแบบลำบากมากๆเลยค่ะ หนูก็เลยพูดที่จะไม่ค่อยอ้าปากเท่าไหร่นะคะ ปวดมากหนูกินข้าวไม่ค่อยอร่อยเลย กินอะไรเผ็ดก็ไม่ได้ มันก็แบบมันปวดมากค่ะเนี่ย มันรู้สึกแบบค่อนข้างที่จะมันอักเสบหนักมากเลย เพราะว่ามันอยู่ใกล้ๆกับฟันแล้วเวลาหนูพูดเนี่ยมันก็จะแบบกินอะไรมันก็จะโดนทุกอย่างเลย คือทีแรกหนูว่าจะไปซื้อข้าวกินที่ฟู้ดคอร์ทก็เลยคิดไปคิดมาโอ้เดี๋ยวมาทำกับข้าวกินที่ห้องดีกว่า หนูก็เลยจะมารีบหุงข้าวแล้วก็เดี๋ยวทำผัดผักแล้วก็ไข่เจียว กินกับพี่คิมค่ะ เดี๋ยวเริ่มจากการหุงข้าวก่อนนะคะ โอ้ย หนูมีไข่ในตู้เย็นแล้วก็ผักก็จะทำผัดผักกับไข่ด้วย แล้วก็ยังมีทอดมันที่ยังเหลือ เดี๋ยวหนูล้างข้าวแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวหุงข้าวแล้วก็เดี๋ยวรีบทำให้มันเสร็จเร็วๆ เพราะว่าพี่คิมจะได้กินข้าว เพราะพี่คิมเขาจะเข้ากรุงเทพนั่งรถเมล์จากมอไปประมาณ5 โมงเย็นค่ะ หนูก็เลยต้องรีบทำกินข้าวก่อน4 โมง 1 ชั่วโมงในการทำอาหาร เริ่มค่ะ ปวด ทุกคนได้ยินเสียงนกฮ้องบอกอกแอ้อกแอ้อยู่หน้าประตูเนี่ยอยู่ตรงเนี้ยค่ะ ตรุษจีนนี้พี่อาเฟยกลับบ้านกลับลาว หนูไม่ได้กลับเพราะปกติที่ผ่านมาไม่เคยไหว้ตรุษจีนอะไรเลยค่ะ ไม่เคยไหว้เลย แล้วก็ไม่ หนูอยากกิน หนูไม่รู้ว่าที่ไทยมีขายไหมคะ ขอคำปรึกษาได้ไหมคะ หนูอยากกินที่แบบส่วนมากตรุษจีนทางฝั่งลาวมันจะมีข้าวต้มที่เป็นเขาเรียกว่าข้าวต้มหมู หนูอยากกินมากแต่หนูไม่รู้ว่าที่ไทยมีขายไหม หนูพยายาม search หาดูแล้วแต่มันไม่เห็นขึ้นเลยนะคะ ช่วงตรุษจีนไม่รู้ที่ไทยมีหรือเปล่า ถ้ามีทางไหนทุกคนช่วยบอกหนูหน่อยนะคะ หนูอยากกินมากๆเลยค่ะ หนูอยากกิน ปวด หนูอยากกินมากๆเลยแล้วทีเนี้ยหนูคิดบอกพี่เฟยอยู่ว่าให้พี่เฟยเอามาให้หน่อย แต่หนูอยากกินที่ไทยแบบอยากลองว่าที่ไทยมีไหมแต่บอกพี่เฟยแล้วไม่รู้ว่าพี่เฟยจะเอามาให้หรือเปล่าข้าวต้มหมูชอบกินข้าวต้มหมูมากที่แบบเขาห่อด้วยใบอะไรก็ไม่รู้อะแล้วมันก็เป็นข้าวต้มค่อนข้างที่จะใหญ่ แล้วมันก็จะเขาจะมีเนื้อหมูพวกถั่วพวกอะไรใส่ มันจะหอมและอร่อยมากค่ะเดี๋ยวหนูเอาผักในตู้เย็นมาล้างก่อนนะคะไป อันนี้ไข่พี่ครีมอาจารย์เอาให้ อันนี้อะไรตั้งนาน อันนี้มีมะม่วงด้วยนะคะเนี่ย อันนี้ไม่ใช่แค่ของหนู อันนี้มีของพี่ปูด้วย แล้วก็ของพี่ๆ พี่ๆเขาเอาของมาฝากด้วยอะค่ะ พี่ๆเขาเอาของมาฝาก
มันหมดแล้วบ่นะ
ใช่ พี่ๆเขาเอาของมาฝากค่ะ ก็เลยค่อนข้างที่จะเยอะนิดนึง แต่เราจะทำผัดผัก มีหน่อไม้ถุงด้วยนะ พี่ๆเขาเอามาจากอุบล เรียบร้อย ทำผัดผักแล้วก็เอาไข่ก่อน โอ้ หม้อหนูอะเวลาทำผัดไข่อะค่ะ มันไม่ค่อยที่จะแบบ มันค่อนข้างที่จะติดหม้ออะ ต้องหาซื้อหม้อใหม่ที่แบบผัดแล้วมันไม่ติดหม้อ เดี๋ยวหนูต้อง ไข่เจียวชอบติดหม้อ 4 ฟองโอเค แล้วก็ผัดผัก โอ้ แขนโดน เรียบร้อยค่ะ อยู่หอเนี่ยต้องดูแลตัวเองนะคะ ที่จริงแล้วถ้าอยู่บ้านอ่ะ หนู แม่ก็ทำให้กินตลอด ส่วนมากถ้าอยู่บ้านอ่ะ แม่เป็นคนทำอาหารทุกอย่างให้กิน แต่ถ้าแบบมาอยู่หอคนเดียวอย่างเงี้ยค่ะ ทำเองค่ะ ทำเองทุกอย่างเลย อันนี้ก็คือผักที่จะผัดนะคะนี่ ไม่รู้ว่าไทยเอิ้นผักอีหยัง บ่ฮู้ว่าไทยเอิ้นผักอีหยัง หนูต้องมา ทำไมต้องพูดไทยปนลาวด้วย พริก 20 บาทซื้อมา ก็ได้เยอะอยู่ค่ะ แล้วก็ผัดไข่ 4 ฟอง ทอดไข่ 4 ฟอง เป็นผู้หญิงนี่ต้องทำอาหารเป็นทุกคนไหมคะ หนูทำอาหารไม่ค่อยเก่งหรอกค่ะ แต่ว่าก็พอกินได้ พอแบบทำเป็นบางอย่าง ถ้าเป็นอาหารอีสานบ้านๆเงี้ย ก็ทำเป็นหลายอย่างอยู่ แต่ถ้าเป็นอาหารไทยนี่ก็จะไม่ค่อยเก่งหรอกค่ะ ถ้าเป็นอาหารบ้านนี่ก็พอได้ ทำเป็นนั่นนู่นนี่จิ๊กจิ๊กจ๊อกจ๊อกพอได้ค่ะ ไม่ค่อยเก่งแต่ก็พอได้ เป็นลูกมือได้ พูดง่ายๆคือช่วยทำจับหยิบของผักอะไรเงี้ยได้ค่ะ เป็นลูกมือได้อยู่นะคะ <laughs> นี่ ผักมันใหญ่นะคะ หนูซื้อมาจากโรงเกลือนะคะเนี่ย โรงเกลือผักพวกนี้ค่อนข้างที่จะแพง แต่ถ้าเราไปซื้อที่แบบเป็นตลาดตอนเย็นๆอย่างเงี้ยค่ะ เพราะโรงเกลือส่วนมากมันเป็นตลาดที่ ตลาดอะไรเขาเรียกตลาดที่แบบของกินขายของกินนะคะ ของกินที่แบบทำเสร็จแล้ว แต่ว่าถ้าเป็นตลาดแบบตอนเย็นที่อื่นที่แบบ ตะอินอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะเป็นอีกแบบนึง มันก็จะเป็นแบบ ผักที่แบบมันค่อนข้างที่จะถูกกว่า โอ้ โดนมือ นี่ ที่บ้านแม่ชอบผัดให้กินนะคะ แม่ชอบทำผัดผักให้กิน อันนี้ก็คือผักที่ล้างเสร็จแล้วนะคะ ล้างไปแล้วรอบหนึ่งนะคะ อันนี้รอบที่สอง แล้วก็เอามาใส่ ในนี้ไว้ เดี๋ยวจะล้างไข่ แล้วก็เดี๋ยวไข่เจียว เจียวไข่ก่อน แล้วก็ค่อยทำผัดผัก ข้าวก็ อีกประมาณ ก็ไอ้นั่นละ ได้แล้วนะคะ ไข่ต้องล้าง ล้างก่อน FC บอกว่าอยากให้น้องตุ๊กตาทำแจ่วไข่ให้เบิ่งแน่ อู้ ทุกคนท่าก่อนเด้อ <laughs> แจ่วไข่อดทนก่อนนะคะ อันนี้พริก เดี๋ยวหนูจะ อุ๊ย ตำพริกก่อน ตำพริกใส่ผัดผัก ตำคุกคุกคุเลคุเล พริกล้างก่อน คุเลคุเลสักสาม พริกหนูจะใส่แค่ 3 เม็ดพอเลย เพราะว่า หนูไอ้นั่น หนูไม่มีกระเทียม <laughs> หนูหากระเทียมก่อนนะคะ จริงๆด้วย กระเทียมน่าจะอยู่ในตู้เย็น แต่ไม่เป็นไรหรอก ปกติไม่ค่อยใส่กระเทียมอยู่แล้ว ขาขึ้นไป กินพริกแรงมาก อันนี้ใส่ กินพริก กินพริกแห้งขนาด ต่อไข่เจียวบัดมา สี่ฟอง หนูทำแค่สี่ฟอง นี่ ดูนะคะ ให้ทุกคนดู นี่ค่ะ สี่ฟองเท่านั้น ไข่ไก่ ไข่เป็ดก็อร่อยนะคะ พอจะเป็นลูกสะใภ้ได้บ่ พอจะเป็นลูกสะใภ้ได้ไหมคะ ทำอาหารเก่งขนาดนี้ พอจะเป็นลูกสะใภ้ได้ไหมคะ <laughs> พูดเล่นนะคะ ติดตลกนิดนึง เอา หมูข่อยนี่ ใส่อันนี้แล้วก็ผงชูรสนิดนึง ให้มันเป็นพิธีนิดนึง ใส่มากก็ไม่ดี พอ แล้วก็เวลาการปรุงรสอ่ะ เราก็ต้องดูด้วยนะคะว่ามันโอเคไหม กลัวมันหมดอายุอ่ะ ก็เลยใส่ไป พอ กลัวเค็ม แค่นี้นะคะ ใส่ไปนิดนึง ใส่แป้งนัวจักหน่อย พอเป็นวิธีจักหน่อย ตีให้มันทั่ว ให้มันเข้ากัน หม้อล่ะ หม้ออยู่ไหน อ๋อ นี่ไง เนี่ยมันชอบติดหม้อเห็นบ่ มันติดหม้ออะ ไข่เจียวติดหม้อมาก เรียบร้อย แล้วก็เอาน้ำมันลง หม้อแห้งแล้วนะคะ ไม่ต้องกลัวมันจะอะไร ไข่เจียวก่อน เวลาเราใช้พวกหม้อกระทะใช่ไหมคะ หม้อที่แบบต้องใช้ไฟอะ ต้องใช้ไอ้นี่ในการที่แบบ
ตุ๊กตา
ไอ้นั่น เติมเข้าอะไร
เติมเงินโทรศัพท์
ได้
ธนาคารมันล็อก เดี๋ยวฉันเอาเงินสดให้
เท่าไหร่
100
เดี๋ยวเติมให้ เดี๋ยวไข่เจียวก่อน ไปทำอีท่าไหนเนาะ ไอ้คิมธนาคารล็อก
มี400ป่ะ
ไม่มีไม่มีเงินสดไม่มีจากบาทเลยเจ้ามีแต่เหรียญ เหรียญ1 บาทเอาไหม
ฉันมีแบงค์500อ่ะ
ไม่มีไม่มีแบงค์ร้อยไม่มีแบงค์เลยมีแค่เหรียญ เหรียญไม่กี่บาทเอง จริงๆหนูไม่มีจริงๆค่ะ ไม่ได้โม้และไม่ได้โกหกด้วย
ฉันจะทำอะไร
ก็ค่อยให้ไงแค่100เดียวเอง
ผัดอะไรอ่ะ
จะผัดแต่ไข่เจียวก่อนแล้วค่อย
ผักกาดสด
ไม่รู้ผักกาดอะไร
ผักคะน้าบอกว่า
ไม่ใช่คะน้า
ผักกาด เหม็นเหม็น
มันบ่เหม็นดมดูมาดมเบิ้ง
กระดุมอยู่อะ
เอามาดมเบิ้ง
คือเขาเป็นคันส้มนะ แม่นบอกว่า กลิ่นมันคือ
บ่อันนั้นผักกาดหืน
อันนี้คือทอดแล้ว
ไหน
ยังไม่ทอด
คือทอดแล้วไอ้ครีมถามว่าอันนี้คือทอดไข่แล้วเหรอบ่นี่ ถามว่าเพื่อนทำอาหารเป็นไหมดูจากการถามก่อน เพื่อนหนูเขาทำอาหารไม่เก่งค่ะเพื่อนหนูเน้นการล้างจาน <laughs> เพื่อนหนูเน้นการล้างจานนิดนึง เนี่ยมันติดหม้ออ่ะมันต้องแบบ
เราเน้นเป็นผู้ชมที่ดี
แล้วก็พวกกินที่ดีด้วย เธอเน้นการกินที่ดี ทำเสร็จแล้วต้องล้างไว้ให้มันเรียบร้อย จะได้ไม่ดูเกะกะสายตา นะคะนะคะ นะคะนะคะ โอ้ย ขอโทษทีค่ะทำเสียงดัง วันนี้เป็นผู้หญิงที่ไม่ค่อยเรียบร้อยสักเท่าไหร่ เนี่ยมันติดหม้อตรงกลางอะตรงกลางคือมันเป็นหม้อที่แบบว่าเอนลงอะทุกคนคือแบบตรงกลางมันจะสูงแล้วข้างล่างมันเนี่ยทุกคนนึกภาพออกไหมคะ มันก็เลย น้ำมันไม่ถึงตัวข้างบนมันก็เลยติดหม้อ ทอดไข่เจียวเท่าไหร่บ่เคยเป็นไข่เจียวจ้ากเทื่อ เวฟ อันนี้เวฟ ทอดมัน ไข่เจียวรออยู่ก่อนนะจ๊ะลูกนะ ไม่ละมั้ง อู้ว่าไปน่ากินอยู่เด้อ นี่เป็นไงล่ะอมน้ำมันไปก่อนนะจ๊ะ <laughs>
ฉันอยากถ่ายรูปอะ
ใส่ฟอเนาะนี่ค่ะทุกคนเสร็จแล้ว ผัดผักค่ะ น่ากินเหมือนคนทำเลยคนทำ
เธอก้าวลงสิ แขนฉันสั้น
ไม่เธอ เหรอ
เออ
นี่ค่ะ พอเหอะ
แบตฉันจะหมด
แบตโทรแบตของค่อยจิเบิด
<laughs> แบตกล้อง ปิดไงอ่ะ
นี่ เออเล่นผู้เดียวอยู่หันแหละ FC อย่าตกใจบอก FC ไว้ก่อน ร้อน โอ้ยโอ้ยโอ้ย แทมแทมแทม แน่เออ ข้าว ตักได้แล้ว หิวข้าวเลยใช่ไหมกินข้าวเลยเนาะ
ปิดยังไง
เราตายแล้ว เปิดได้แต่ปิดบ่ได้ สะอ่อนเขาจะไปลงเพจอ่ะฮะเด้อ
อย่าแม้แต่จะคิด
คิดแน่นอน แต่ข้าวมันยังไม่ค่อยไอ้นั่นดีนะ แต่หิว
ทำดีๆ เราเป็นคนสวย
บอกใครนะ
ทำยังไงวะ ปิดตรงนี้เหรอ สีแดงเหรอ สีแดงเหรอ
ใช่ เมื่อกี้นี้อยากจะบอกทุกคนว่าเมื่อกี้มันเป็นแค่ภาพลวงตาที่ทุกคนเห็นไปเลยมันเป็นภาพลวงตาที่แบบว่า เป็นตาย้านเด้อทุกคนเบิ่งแล้วทุกคนต้องเก็บเอาไปฟาดบ่ดีแน่นอนเด้อทุกคนเห็นภาพเมื่อกี้แล้วสิบอกก่อนตาย้าน ตักข้าว อ่ะอันนี้ของเธอค่ะ
ต้องหาดอกจำปาก่อน
โอ้ดอกจำปา อันนี้ของหนู
เธอรู้ไหมว่าปลากายคือปลาอะไร
ปลากายคือปลาทอง ปลากายคือปลาอะไร
เนี่ยเขาเรียกทอดมันปลากาย เธอรู้ป่ะว่าปลากายคือปลาอะไร
ไม่รู้
เธอบ้านนอกมาก ฉันจะบอกเธอว่ามันคือปลาอะไร
ไม่รู้ ก็คือปลากาย
ปลากายก็คือปลาตองบ้านเรา
อ๋อบ่
เออ
ปลาเฮาเออปลาตองนะไทยเอิ้นปลากาย
แมน ฉันก็เพิ่งบรรลุ
เธอเพิ่งมารู้เหรอ เราก็เพิ่งรู้
ฉันเพิ่งบรรลุว่าปลากายคือปลาตอง เออ ปลากาย
ปลาทองคือปลากาย
ปลากายคือปลาตอง
ปลากายคือปลาตอง อ๋อ
ปลาตองบ้านเรา
นี่ห้องน้ำค่ะ มารีวิวอะไรห้องน้ำ <laughs> จะกินข้าวได้แท้มาแวะรีวิวห้องน้ำก่อน ป้วนได้ค่ะ ไปกินข้าวดีกว่า ได้เดม อย่าเพิ่งเปิดเพลงนะ เดี๋ยวให้ดูเมนูของหนูทำนะคะ หนูทำผัดผักไข่เจียวแล้วก็อันนี้ทอดมัน แล้วก็อันนี้ไม่รู้พี่ FC ซื้อมาให้แต่กินไปเยอะแล้ว อร่อยมาก หนูกินตลอดเลย แอมแดม พี่ปูยังไม่เลิก ยังไม่มีใครเลิกเรียนเลยค่ะ แต่พวกหนูเลิกเลย หนูเรียน หนูมีเรียนแค่2วิชาไงคะวันจันทร์
นี่ไง เนี่ย
ไหนปลาอะไร
เอา
อ๋อนี่เด้เพิ่นอ๋อปลาอันนี้ที่เขาใช้ทำ
ปลากราย แต่บ้านเราเอา ไปป่น
บ้านเฮาเอิ้นปลาตอง
เอาลาบแต่เขาลาบบ่เป็น
บ้านเฮาเฮ็ดลาบ บ้านเฮาเฮ็ดลาบแต่ว่าที่ไทยอ่ะเพิ่นบ่ค่อยเห็นเฮ็ดลาบแต่บ้านหนูน่ะ
เขาบ่เฮ็ดทอด เขาบ่เฮ็ดทอด
แต่บ้านหนูอะนะเอาไปเฮ็ดลาบแล้วก็เอากระดูกหัวมันมาต้มสด แซ่บ ชิมดิชิมไข่กันเด้อ
เค็มมากฉันชิมแล้ว
เหรอ
อืม
เธอชิมตอนไหน
ตอนเธอเดินไปห้องน้ำ
เค็มมากเลยเหรอ
เออ
ตบเลยไม่เค็มเค็มตรงไหนอะ ใส่แค่นั้นนิดเดียวเอง
แล้วหายอ่ะ
อะไรนะอยากร้องไห้อย่าถ่ายไม่ถ่ายหรอกเธอไม่สวย
ไข่เป็ดทำไมมันคาวเนาะไม่เหมือนไข่ไก่
อันนี้ไข่ไก่
เนาะ ตรงที่เท่าไหร่เป็ด
ไม่ได้ทอดไข่เป็ดทอดไข่ไก่ ไข่เป็ดข้าวกว่านี้สิบอกให้ค่ะไข่ไก่ซำนี้ ไข่เป็ดเป็นคาวดิ
ตู้เย็นฉันน่ะมีแต่น้ำอัดลมขนมนมเนยอะไรก็ไม่รู้
ผัดผัก
ฉันกลับไปฉันตกใจมาก
ผัดผักคนสวย
ตู้เย็นที่หอฉัน
แต่ วางพื้นก็ได้ ดูนะคะดูผู้สาวกินข้าว มาเด้อ FC ได้กินข้าวน้ำกันเด้อ อร่อย
ต้องเอาไปกินกับข้าวเปียก
มีข้าวเปียกอยู่
เส้นข้าวเปียกนะ เส้น
ต้องกินแบบนี้ เจอว่าของแท้แท้วะ
มันคืออย่างวะ
ข้าวเจียวเทียมแต่ไม่กินกับข้าวนะ แต่บ้านเฮาเจียวเทียมมันที่จืดๆแต่อันนี้มันบดมันมีรสชาติ
เขาใส่มะเขือ
เจียวบ้านเฮาวะ
บ่นะ
อันนี้วะ
เขาเอิ้นน้ำพริกย้อย
หรอ มันพริกอะไร
น้ำพริกย้อย
แบบว่า
บ้านข่าวแบบนี้ก็เอิ้นน้ำพริกเนาะ บ้านเฮาเอิ้นเจียวกระเทียม ฉันกินข้างนี้บ่ได้ฉันกินได้แต่ข้างนี้
เจ็บกลาง อยู่บ้างเนี่ยริมปากเลย อาปากขึ้นนะโคตรเจ็บ
โทรศัพท์เธออยู่ไหน
อยู่นี่แหละ
หลบเงินให้เลย
เอามา ปวด
บันดาลให้มาเป็นคู่กันจะลองออกกล้องได้ไหม
ไงได้มันไม่ได้ลิขสิทธิ์หรอก
เสียงฉันเหมือนต้นฉบับเลยนะ
นอกเหนืออีกเกิน
<laughs>
โอเคนะคะ ทุกคน คลิปนี้น้องเตนก็จะขอตัวลาไปก่อนนะคะ วันนี้ก็มาทำอาหารให้พี่ครีมกินนะคะ ได้ผัดผักไข่เจียวนะคะ เป็นอาหารเมนูง่ายๆ อาหารประจำหอหนูเลยค่ะ